ไอติม ไอติมสิไปไส
จะไปหาหน่อไม้ค่ะ
ไปบ่ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถ ขึ้นรถ โบ โบ โบโบมาจับมือหน่อยจับมือหน่อยไปบ่ไปบ่
ไปดอนไล่ ไปยังไกลแท้
เร็วเร็ว
ลงนี่บ่ไปได้ดอนไล่น่ะ
โอ้ยอยากไปบ่
เขาไปฟันเดียวนี่ยุ่งบ้างนะ
เดี๋ยวไพ่เสือมากระแรงขาดครับจะไปหา หน่อไม้ครับผม
ค่ะ ไปหาหน่อไม้น้ำกันบ่ค่ะสวัสดีค่ะ มาได้อจ้านี่นี่นี่กระตาก็ไม่ขั้นกอค่ะ
<laughs>
ไปหาหน่อไม้ มาหนึ่งกินก่อน มาเด้อพี่น้องขี่รถอีอยู่ยี่ไป
ไปครับผมไม่พอกัน มองแปลหน่อไม้ครับผมพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้จ้า
มาหาหน่อไม้
บรรยากาศครับพี่น้องครับ
หากไว้น้ำเลยพี่ละ มา
ขี่รถเพลินๆยูยี่อะไรยินดีให้บริการค่ะ
มาด้วยครับพี่น้องหาหน่อไม้กันครับ พระผู้เฒ่าหาหน่อไม้ครับมื้อนี้ครับ
สองเท่านี้เห็นยัง
ของเขากำลังเที่ยวมาผู้ทั้งหมดที่แจ้สวัสดีจ้า เออมาหาหน่อไม้ข้าเที่ยวมา
คุณแม่กับคุณยาย
ไม่ใช่เที่ยวไปก็ยังขาดเนี่ย
<laughs> ไม่เสือบกระเลงขาดผู้เก่าผู้เดิมมาเปลี่ยนแปลงนะคะ
อืม คนก็บ่เปลี่ยนค่ะ
ถ้าพี่น้องหาไปหอนมองกันเด้อฉัน
ตั้งไปรุ่นหาน้ำกันครับผมพี่น้องครับ
บ๊ายบายไปหาหน่อไม้จ้าไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้มาเด้ออีแจ๊กแท้
น้องค่ะ หายละ
เตรียมดาบไว้ดีๆกับรถกำลังจะจอดแล้ว
ครับผมมาหอดแล้วครับผมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เป็นลมเป็นลม
ช่องน้องเมฆไอพาเพลินค่ะ
โอ้ยฉันไม่จะเอาผ่ามาตัดไม่อันอันอันก็ไฟนวลยาย
ฝากช่องด้วยนะคะ
น้องเมฆฝากช่องครับผม
ไฟจ้ะ ตัดไม่ขั้นก่อ
นี่ได้ห้านึง นี่พี่น้องได้อันนึงน้อยๆ นี่ ตัดเอาแต่ปลายมันแล้วพี่น้องเออย่ามนี่ทำไมมันแก่ อืม อืม
ไปต้มเนาะแม่เนาะ
เอาไปต้มเอาไปให้ใส่ถุงไว้สักกินย่ามแรง
หอนยำแรงบ่ปุ่นนี่ <laughs> พุ่นละครับนอนนึงครับ
โอ้
กำลังก่อครับผม
ใหญ่อยู่บ่ครับ
นานลงแล้วครับลงแล้วลงแล้ว
อ๋อ ว่างครับว่าอะไร
พี่ไอ้ไอ้ ในแม่นอนนึงอ่ะห่างๆกันนะ
เออแม่ไม่ลงไปหากันเหรอ แล้วกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาทางไหนมาใหม่ดอกเฮาก็มาฮอด อืมอืม โอ้อะไรเอาก้อนพี่น้องพ่อมั่งครับเธอเขาเขาก้อนมาใหม่นี่ โอ้ย
หน่อไม้ไผ่ปลาครับหน่อไม้น้ำพี่น้อง
อืม
คอนครับบัดนี้คอน
พี่น้องงามพี่น้อง เอายากยากพ่อมันคือหยังนี่ เอาจะไปมัน
เขียนนี่นี่
อืม
เขียนซับหน่อไม้ <laughs> คุณแม่นอนหนึ่งงามงามแม่ดังจังครึ่ง
อืม ใช่
คุณพุ่นขอพุ่น
เอาอะไรเยอะถุงปลานี่
ได้
อืม
ไปเบิ่งน้ำกันครับผมพี่น้อง
โอ้ยมาไหนก็สิก้อยแหละก้อย
ครับ แม่เอาไม้ขั้นก่อให้ได้แม่ เอาไม้ขั้นก่อมาอันซัดไว้นี่ให้แน่
มาเอางานให้เจ้าได้ห้อง
เอาแม่แม่ถือไว้ นี่ก่อให้ นี่เด้อ
ใช้งอใหม่
เป็นหุ่งบุก
โอ้ก็คือเห็นงอใหม่
บ่ทานเอาไม้ครับบ่เป็นหยัง
ถ้างอใหม่บ่อ้าวว่าเงาพี่น้องมันกำลังก่องอใหม่ไง
เอาใจนี่ครับ ขอน้ำใหม่ให้แม่ก่อนครับเพิ่นบ่ถึงครับ
โอ้ย อืม เอาว่าถึงให้ลูกเอาให้พ่นพ่น งอใหม่ไง
ใหญ่เลยครับผมพี่น้อง
กำลังลงมา งานงอใหม่ไง งอใหม่น้ำเอาหญ้าครับพี่น้องเอ่ย
น้ำก่อพี่น้อง
อืม
น้ำไหลครับเมื่อนี้อาหารน้องไม้ปลาครับน้องไม้ไผ่ ปลาครับน้องไม้น้ำพี่น้องก็ได้ไปหาน้องไม้โจดครับ
อืม
นะครับผมแดงยังคืนครับ
โอ้ น้ำใหม่ไงครับ
มีแม่นอนนึงนะ
นอนยังอยู่เหงามันเด้อพี่น้อง มันกำลังเอาเอาอะไรบ่มือจกหักเอาเบิ้งลูก อืม มันจะน้ำ อ๋อ
นี่งาม
ออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังงาม
อ๋อหนาม ครับผม
อืมเอาไหนไง
ให้แม่เพิ่นคอนครับผมพี่น้อง
เห็นไหมห้องจอดเลย
นี่แม่ นี่เดี๋ยว มึง เมียนครก่อน
บ่เอาไปให้มันหนักกับตาหรอกอันนี้มันเอาแต่เนื้อมัน
เอาแต่บางบ่องมันอ่อนๆบู
เอาไปย่างกับบ่งมัน
บูพอแล้วพอแล้วจะได้ อ่อนแล้วนะ นะครับบักงามหนึ่งครับผมอ่อนหน่วยสวยครับผมพี่น้อง
สวยงาม
เอาไปลุ้นกันนี้ครับผม เดี๋ยว
ใส่หนอม
พี่น้องกอเบิ้งสิกอได้บ่ครับพี่น้อง
โอ้ยมันงอสูงแท้พี่น้องเอ้ย อืมโคนคงคงไก่ๆผม
ติดใจครับ
บ่เขิงบ่เขิงหำบ่เขิง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ฟังมาเอ้ยเพิ่งเอาผม
ถึงแขนพอดีครับพี่น้อง
อืม มาพอดี โอ้ยฮะมันไงจะมาบอกเป็นกระต่ายสบายนี่ ถ้าเจ้าเขียนบอกหัวความกูบ้า <laughs> ปวดเงี้ยวเงี้ยวไปที่สุดเจ้า อืม ตัดออกเลยกูกูบอกบ่ม่วงอ่ะ
<laughs>
สงสาว
คนมากตัวแนวนั้น
คนเบา คนเบาเรื่อง อืม
นะครับผมพี่น้อง
อืม
ไปครับ
โอ้ย ลูกก็บ่คืน ใช่หรอมันเป็นข้าก็ไพ่บ่เนาะให้น้ำนั่นกองข้างก่อนน่ะ
<laughs> ไปครับผมไปลุ้นน้ำกันต่อครับพี่น้อง นี่ครับคุณยายทองกำลังเอาหน่อไม้ครับผมพี่น้อง
สามให้
ก่อลงไปใส่นอกบ้านหน่อไม้ เห็นเลยบ่ เห็นเลยบ่ ออกมา
ออกก็สิบ่ได้บาดนี้โอ้ย ก็ไผ่นี่จ้ะหกอีหลี
คุณยายทองนี่ไปซาก็คุณยายไพ่ค้รับผมพี่น้อง
เอ ยหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าอือน้องใหม่อีหยังก็มางามแท้ อือ
ระวังมือนะจ๊ะ นะครับผม
เอาซ้ำนี่ละ มันจังบ่แก่จ้ะมันจังบ่แก่มันจังบ่แก่ไปไปย่างไปทางผุนอีกก่อน
ไปครับผมพี่น้องครับ ผู้เฒ่ามาหาหน่อไม้ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจังกลับมาเอาเดี๋ยวกลับมาเอาดอก ย่างน้ำก้นผู้เฒ่าครับผมพี่น้อง ย่างน้ำก้นผู้เฒ่าเอาหน่อไม้หาหน่อไม้ครับ
ไปหายายไทยไป นี่มานำคนผู้ใดศีรษะเธอได้
สงสัยย่างน้ำก้นคุณยายทองนี่บ่ได้หน่อไม้
บ่
เนี่ยครับผมพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้ผู้เฒ่าไปยาก
เพิ่นเข้า ป่าหกบคอยได้ครับผม
ไปยากไปยาก
พาพี่น้องมาเบิ่งคุณยาย ไพ่ครับผมพี่น้องมาเอาหน่อไม้โอ้ได้หลายแล้วครับผม เอาจังไหนมาเอาได้ไว้แถหน่อไม้ก็ได้ โอ้เสียดายมันเหี่ยวขึ้นเนาะแม่เนาะ
มันเหี่ยวมันถึงเป็นใบเบิดละละหน่อไม้ก็ได้ ข้างลุมก็มีบ่ลงไป
ฟังทั้งผลมันสิมีอยู่
นี่เยอะผมไป
อันนี้ก็อะไรบ่ โอ้อะไร
อืม
นะครับคอนคอนครับ
ไปที่ละนอพี่น้องเอ้ย ปากกะเวอร์อยู่เขี้ยวหมาก
เคี่ยวหมากปาก
ปากเวอร์อยู่
ปูนกินบ่
อืมปากปูนกินปาก
ครับผม
อย่าหลอดเขามาเด้มันหกมันบ่เห็นหุงดอก
เดี๋ยวปลาหน่อยครับพี่น้อง
แกง บ่มีก็บ่กอเอา ละเฮ็ดคนเฮ็ดบ่อย่ามันเน่า
เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดนางงัวบ่
ขาว เน่า เน่ามันเน่าพี่น้องเฮ็ดก็มีอยู่เน่ามันเผามา ถ้าพี่น้องเพิ่นไปเบิ่ง ต้นปลาต้นดงต้นสวนไป
นี่ครับคุณยายทองกำลังเกาะเอาน้ำใหม่ครับผมพี่น้อง
เข้าไปเบิดขวางเบิดใส่มันเบิดตุ่งมัน
ใส่หมวกอีหมงแห้งอันนี้
โอ้มีหมวกใส่
น้ำกอนี่เข้ากันดีปะยังครับกับหมวกอีหมงหมวกกันผ่าน
เอาก็ได้เพราะมันอยู่ในป่านโอ้ย
ครับผม
น้องใหม่ก็ได้ เอาเราออกสักก่อนมันจังสีอัน จักว่าบนอ่อนบนแก่มันเอาไปได้โขดมัน เออ ไป ไปเดินไปนาพุ่นละ
ไปครับผมพี่น้อง
พี่น้อง น้องใหม่ลง ไปบายบายมาเด้อมาเด้อ มาทางนี้มาทางนี้
ไปครับพี่น้องผม มาเบิ่งหน่อไม้ครับผมพี่น้อง หน่อไม้น้อยครับผมหน่อไม้น้อยครับเป็นขึ้นเหี่ยวครับผมพี่น้อง ผู้เฒ่าเอาไปต้มครับผมพี่น้อง น้อยก็น้อยอีหลีครับผมพี่น้อง ให้ผู้เฒ่าไปต้มใส่ถุงครับนอนสมิด ปอกก็ต้มใส่ถุงพอดีพอดีนะครับผมพี่น้อง ก็ นะครับ เห็นไหมครับผม ไปก่อลงมาไว้ก่อนครับผม พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยในเด้อครับผมพี่น้องครับ การหาอยู่หากินของชาวอีสานครับผมพี่น้อง เป็นเหี้ยวหลาย หลายเหี้ยวอยู่ครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผม โอ้ ครับผมพี่น้องครับ ได้แล้วครับผม ครับผมพี่น้อง น้องใหม่ครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวคอนครับผมพี่น้อง คอนใส่กระตาครับ บองมันเก่าเด้อครับผม บองขาวๆครับ โอ้ครับผม ขาวๆนอนครับพี่น้องครับ ครับปาดบ้องเขียวครับ อ่อนๆครับผมพี่น้องไปต้มตึมกันครับผมพี่น้องครับ โอ้นอนนี่แห้งงามครับผมพี่น้องเห็นไหมครับ นอนนี่แบบงามเลยครับผม ครับปาดเอาบ้องครับผมพี่น้อง คอนเอาบ้องเลยครับ ครับผม นะครับ เอาไปลุ้นน้ำกันต่อครับผมพี่น้องครับ
มันก็ไปบ่ได้ที่น้ำเปียก
ไปหาโค
พูนไปไปฟังทั้งคู่มันเด็กน้อยมันเอาอยู่หันบักลายนึง
ไปนา
อืม
นั่นแหละมันคือมันเปียก
นะครับ ไปไปเพิ่นก็นั่งเหลานั่งปอก
นั่งปอกไปน้ำพี่น้องมันหนักมันมีแต่เนี่ยแก่ๆมันกำลังสิเป็นใบเด้อพี่น้องเด้อหน่อไม้ก็ได้มีอยู่ มันกำลังเป็นใบอันนี้ปอกเอาแต่แหนงแต่เนื้อมันดอกเมื่อเอาเมื่อก็ได้ปอกคือเก่า ต้องปอกเมื่อน้ำมันจังมาหนักกระตาพี่น้องไป
นี่ดิแม่บ้องหนึ่งคือคือบ่ปาดมันบ่ได้บ่
ไป นี่
เออนี่บ้องคอมึงนี่
บ่เอา บ้องมันบ่เอา ไป พี่น้อง
นี่ดินอหนึ่งคือบ่กอเอานั่น แม่ นี่นอหนึ่ง เอาไหม นั่นเอาไหม ลงแล้วครับผมพี่น้อง
ลงแล้วนี่ซ้ำนี่พอดีพี่น้องปอกใส่ถุงเด้อหนึ่งใส่ถุงเก็บไปถ้ากินเดือนห้า
นี่ครับผม
เฮ็ดได้
คอนเอา
อืม
ไปครับผมพี่น้องวันนี้ไปลุ้นน้ำกันต่อครับผมพี่น้องครับ
ไม่ต้องการเสียมต้องการแต่แนวกอบาทนี่
<laughs> โมแม่นช่วงหน้าเสียมครับผมพี่น้องหน่อไม้ออกไม่ไหม ก็เอาเสียมครับผม แต่ว่าช่วงนี้ก็ หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวแล้วครับผมพี่น้อง แน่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  <laughs> สิลม ไปครับผมพี่น้องไปลุ้นกันครับครับผมสองนอหนึ่งครับผมพี่น้อง เหี่ยวครับผมพี่น้องครับ น้ำก็ไหลครับผม โอ้
มาเด้อแม่ปะทองย่างมาหนาคู่เด้
ครับผม ไปต่อครับผมพี่น้องครับ
อย่างหนาคู่เด้อ
ขอบคุณพี่น้องที่ เขามาเบิ่งคลิปเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
ขาเล็กน้อยหนาคู่
กดติดตามเป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวบอยนี่นะครับ นะครับคุณแม่เพิ่นกำลังเอาอีกครับผม นี่แหละครับวิธี การเอาหน่อไม้เหี่ยวครับ ตรงแซมไม้ขั้นกอครับกอดึง เข้ามาครับผมพี่น้อง ยังสั่นบ่ได้กินครับผมพี่น้องครับ
ก็ดึงลงมามันก็มาน้ำก้นดอก เสียมบ่ได้กินน้ำนี่
พุ่นน่ะแม่กอนั่นแม่
เออ
นั่นน่ะกอนั่น แดงจึงครึ่งอยู่น่ะ
นี่บอก
เออแม่น
โอ้ยสูงแท้
บอนี่นี่นี่นอนต่ำๆน่ะมันไม่อยู่เดี๋ยวเห็นอยู่ นะครับโบกเลยมันเกาะน้องใหม่ครับ นี่ดีนี่ดี นี่นอนนี่ นี่เห็นบ่
ขึ้นไปมันบ่เห็นกูเด้
มายืนอยู่ฟังผีจังเห็น
มืดหน้าไปเบิดแล้ว
พี่น้องคลิปวิดีโอบางทีอาจสิย้อนแสงในกายาวากันเด้อครับผม กำลังหักกำลังหัก กอทั้งเทิงบ่ได้บ่แม่ เนี่ยมันคากงา มันคากงาไหมงาไผ่เออข้างล่างเออนั่นละ
ครับพี่น้องง่ายมองมากครับผม เรียบร้อยครับ
ก็
โอ้ย
มันหลุย
พอทางใดบ่ พอทางพุ่งสิได้
อ่าครับถูกลงมาแล้วครับผมพี่น้อง
ตอนนั้นมันซ้ำมาหกมันมาน่ะแท้
ไปครับผมพี่น้องครับหาหน่อไม้ครับผม
เรียกมาก่อทางที่นี่
นี่ครับน้องเมฆขลาครับ
โอ้ยพี่น้อง
ฝากช่องแน่ฝากช่องแน่
ฝากช่องไอเมฆพาเพลินนะเด้อค่ะเด้อ
แม่ ไปก่อทางนั้นหลายๆแม่
มันมีหมายขั้นเกาะเมืองพี่น้อง
ซื้อ
มือบาดไว้ละพี่น้องพุ่นนะ นะ <laughs> กลางเกาะก็ได้พี่น้องหกไปได้ก็เอา ก็แต่อันน้อยใหญ่เอาเบิดพี่น้องบ่เว้น
มันครับเล็กน้อยมันได้หลายแล้วครับแต่แต่เอาไม่นี่พี่เอาไม่พี่อาชีคอนไว้
ฟันแล้ว
บอกก็เอาไปเอายังมันเอาดีๆ มันครับฝีมือน้องไอกับน้องเมฆครับผมพี่น้อง
อ่าในหมอมือมันหลายแท้
ไปนั่งเล่นได้
เอาอยู่สามกอพี่น้อง
อืม
นะครับผม
ได้ดอก
ครับผมได้สมิระพี่น้อง
นะครับผม
เอาบ่เบิดก็มีมันเอาบ่ได้
ครับบ่าวบอยขวัญใจครับผมอย่าลืมไปกดติดตามเพิ่นด้วยครับผม
เอาฝากช่องเนี้ยน้องละ
แหมก็เบียดกันฝากช่องด้วย ฝากช่อง
<laughs> ฝากนี้ด้วยครับผมบ่าวบอยขวัญชัยครับ
ไอเมฆว่าเพื่อนด้วยครับผม
ตั้งหัวมือก่อแม่อีแม่
สวัสดีครับผม
<laughs>
น้องใหม่ร้ายครับพี่น้อง
เอาก้อนน้องใหม่หาน้องก่อนครับผม
ตอนนี้พี่น้อง เศร้าไม่แห้งมันเมื่อย
อีเมมันน่าสิก็เลาะเลาะอันนี้มานี่
มันเมื่อยเศร้าไม่แห้ง
เสมอครับ โอ้ยอย่าแพ้เดี๋ยวน้องใหม่งามเลยก็น้องงามแต่ว่านอน
โอ้ยสร้างหัวหัวมันโกน
บัก โบ
มันเป็นอีหยังอยู่น้ำกันกินข้าวหม้อ
ป้าไป
เป็นยังคืออันนี้มันน่ะ
เดียวกัน
ไปเศร้าผุนปะ ไปเศร้ากินน้ำผุน
ไปครับพี่น้องไปนั่งโฮมครับผม
ทางแคมรถไปพี่น้องกินน้ำก้อนหิว
หากินน้ำ จังไป ขอเบื่อขอแบบเรา
นั่งเบิ้งพี่น้องนั่งเบิ้ง
เออมันขายเอาก็กูเกลือมากนี่ล่ะ
นั่งเบิ้งแม่เพิ่น
ตายคนบอก
นั่งเว้าโซกันพี่น้อง อันนี้ของบ่าวบอยครับ
บ่บ่อย บ่บ่อย
ได้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ พอได้เติมกันให้แม่ครับ
เออมาเที่ยวเล่นเที่ยวป่าเที่ยวดงที่ซื้อดอก
ของผู้เฒ่า
ย่างมาออกกำลังที่ดอก
ย่ายังได้ขี่รถมากครับ
เออ
ตัวเพิ่นหลายเพิ่นเห็นอยู่เด้
เห็นกระสร้างแล้วก็ยังว่าขี่รถมาก็มาลงนี่
เด้อ
ผมมาลงยางเก่าละที
แม่แม่เสียไปแห้งขาย
มาลงยางคือกันเด้
นะครับ
เดี๋ยวใครหุงไหวบานเสียกับตา
ของ ของคุณยายไพ่ได้ใส่ถุงยามแล้วครับโอ้ได้หลายกระโม
บอยก็ยังสิถือไปที่มันหนักเอาไว้รถหันลูก
อืม
ได้หลายกระโม
ถุงข่อยก็มีคือกันเอาใส่อยู่หัน
เอาอีกข้อกันก็พอแล้วทำไปงอยก็เอาพอแล้วตั้งแต่ที่พ่ออยู่
พ่อได้มาหาเลาะเล่นเนาะ
อืม
มาฟางเหลนไปสละส้มปลาส้มนกส้มหนูไปสละ เรียนที่บ้านก็เซ็งคือกัน
เรากำลังเคี่ยวหมากโซกันพี่น้อง
นี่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 เอาใส่ถุงนี่ที่ปล่อยห้องแม่นี่ นี่เอาใส่นี่ก็ได้ดอก
เอาหยิบสลด
เบิ่งสิเก็บใส่มันจังบ่หนักถ่ายไปมันจังบ่หนัก
เป็นหัวรถบอก
เออเอาใส่ใส่รถ มันได้ยองามอยู่ตัว โอ้ยถ้าคนบ่เอามันก็บ่อึดบ่อยากคนหลายพะโล เหมือนเฮาสิมาเอามันก็หลายพะโลว่า เออ ต่อยมันแห้งมันตาดีกว่าบ่เห็นหูก็ได้ดู ตำนี่สามหนอ
ผมครับลงไปนอกบักน้อยหนึ่งครับผม
เออ
นี่ก็เขียนแม่อีกครับผม
สามสามหนอเหี่ยงกันเลยบักไงหนึ่งซ้ำใหญ่กว่านี้ก็มี
นะครับ
สูงเอาได้
สูงแห้งครับเมื่อกี้นี้
สวัสดีจ้าหน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ไฟป่าโอ้ยหนอใหญ่อีหลีค่ะ
วานบังไฟครับผมพี่น้อง
เออปุระ
บ่บอยไปหากอมาครับมักกอมากับมากองไว้ให้แม่เพิ่นคอนครับผมพี่น้อง
อืมปุระหน่อไม้บ่อึดดอกพอได้อันนั้นอยู่
นี่ครับ ไปหากอมากองไว้ให้แม่นั่งให้แม่นั่งคอนครับเพิ่นย่างบ่ไปครับ ปวดแข้งปวดขา
อืม ปุระขึ้นสูงก็สูง
ครับโอ้นอกไงครับผมพี่น้อง
โอ้ยพวกนั้นไก่สิมาหอดละ <laughs> แบกกะสิบ่คืนโอ้ยเอาไปทีเดียว เอาไปผู้เดียวนี่อันค้อนหอนเฮียนบ่ได้นะ
นะครับผม
งามก็งามหน่อไม้อีหยังโผดโผหายก็หน่อไม้ไผ่ถึงไผ่บาท
คือจังหน่อไม้บ้านเฮาเนาะ
อืมคือหน่อไม้บ้านเฮากอมันใหญ่มันก็ใหญ่กอมันน้อยมันก็น้อย
หน่อไม้ไผ่บ้านอะ อยู่กลางกอเพิ่นเด้นี่ โอ้เขาว่าโอ้ได้บ่เนาะว่า
พาด แม่เห็นจังซี่ล่ะสามหนอวีสองสามเลี้ยงกันดึงสิล่ะ เออมันสิเอาได้ว่าซั่นดอก
บ่ได้จ้อยบ่
บ่ได้แล้วห้องอันมันอยู่สูงเติบอยู่ที่วางทีจังซั่น
น้อยอีหลีโอ้ยไอติมเอ้ย
เอ้ย
เขาอาบน้ำให้เราครับผมไปอัน
ออกนี้แน่ ไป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 
ลงขี่เปียครับพี่น้อง
โอ้นี่แน่นี่แน่
ไอติมออกมา
ไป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 อีอันนี้มันมึนจะเด็
ออกมาไปไป แห้งบอกแห้งหยอกด้วยครับในคนติมนี่
เออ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 
ไปแล้วครับผมพี่น้องครับ
จ้าสวัสดีจ้าไปหาอีกที่ละบัดนี่หาอีกก่อน
ไปก่อนหน่อไม้ไม่แม่เพิ่นคอนกันครับผมพี่น้องอันนี้ละ ไม่อันนี้หรอกนี่ละมันพังละมันใส่กอไปได้หรอก ออกมากันครับผมพี่น้องครับ
เมื่อเด้อพี่น้องหาหน่อไม้เข้าแล้ว
พากันได้หน่อไม้แล้วครับ ได้สองตาสามตาแล้วครับผมพี่น้อง พอได้มีแนวรอผู้เฒ่าอยู่บ้านครับแต่ปานนั้นก็ยังบ่อยู่อยู่ครับผม มื่ออื่นยังส่วนมาหาอีกอยู่ได้นี่ครับ
เอารถมาขอถึง ไม่ต้องไป
มื่ออื่นมาอีกเถาะว่าสันครับผู้เฒ่าส่วน ขนาดว่าให้หาแนวเฮ็ดให้อยู่บ้านอยู่ครับ พี่น้องบก
บกบกอันนี้ละบกบก
ครับหน่อไม้มีแตะนองงามครับคอนแล้วครับผมพี่น้อง
เอาใส่ใส่
ในกระสอบนี่ก็มีครับ โอ้ครับผม น้ำน้องเมฆน้องไอก็มีครับผมพี่น้อง พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวบอยคนใช้นี่เด้อครับผม ฝากคลิปนี้เป็นกำลังจิตกำลังใจให้เบิร์สุขุสุขคนครับกำลังสู่เวียกสู่งานเอาคุณแม่ฝากแน่บอกกับพี่น้องแน่
จ้าเดี๋ยวหน่อไม้เพียงพอละเต็มกระตาละเมื่อกันนะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เก็บหอบไปบกบกไปพาพ่อ
ว่าสิพาบักบกบอกไว้มาตัวเอง เก็บเอาเก็บเอา กลัวกินเบิดขึ้น